โอ้ยสวยงามมากทุกคน This one what call, honey? Yellow one.
Uh, rapeseed.
Rapeseed.
Rapeseed. Uh,
Rapeseed เอาไว้ทำน้ำมันพืชนะคะ นี่ ต้นเหลืองๆนี่เอาไว้ทำน้ำมันพืช Lobster, darling. เอ้ย lobster นะคะทุกคน
Lobster.
Lobster lobster กับขนมปัง อืม อืมแซ่บ Thank you. อืม
Excellent, thank you.
อร่อย ครั้งแรกทุกคน
Ah,
อืม
spicy, yeah?
อืม มาดื่มกาแฟค่ะ มาดื่มกาแฟกับคุณสามี ขอบคุณค่ะสามี
Funny how that thing. I thought, oh, I this thing up here. I took it over and go, oh, different hat. <laughs>
I remember the
And then I got the first edition. This is Sheep Ranch before they had a logo.
Mm.
And then the Sheep Ranch Bell
พามาตีกอล์ฟพี่น้อง ตีกอล์ฟหาหมองตีกอล์ฟกัน I say we gotta go play golf. Eh, what is this? Ah, be careful, they see. <laughs> The golf come to your head. We walk.
That way or that way?
I don't know, just go that way. อืมอืมผู้สาวผู้สาว Trike บ่แม่นบิ๊กไบค์เด้อพี่น้อง trike นะคันสีดำดำป้าดเบิ่งฝรั่งมานอนอาบแดด นอนอาบแดดที่ทะเลนะทุกคนปุระเต็มเลยพี่น้องเอ้ยฝรั่งนอนอาบแดด เออ อันนี้กับฝรั่งรออืม Nice beach นะ Nice beach.
สามีนั่งอาบแดดอยู่โต๊ะ โอ้ข่อยละมาฮ้อน ข่อยฮ้อนแห้งเด้ ฝรั่งทางไหนมานั่งอาบแดดอยู่นี่ ฝรั่งทางไหนมานั่งอาบแดดคะ จีบได้บ่นี่จีบได้บ่ บ่แต่ว่าใส่แว่นตาดำ เอ้ย หล่อมาก บรรยากาศดีเนาะพี่น้องวิวงามงามเนาะ วิวสวยมากบรรยากาศดีมากทุกคน โอ้ยวิวงามอีหลีเนาะพี่น้อง วิวสวยมากๆวิวงามอีหลี มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ โอ้ยสวยจังเลยเธอ ฮะ ไปไส ไปไส
A lot of them.
โอ้ a lot motorbike ปาดนะปาดปาดปาด ปาด หลายขั้นแถวะ ปาดโอ้ ว้าว อู้ Amazing เอ้ยจักรยานปั่น